สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ตะลอนทัวร์ มาที่ร้านอาหารมุมอร่อยเขาชีจันทร์ครับผม เสร็จจากร้าน พิซซ่าอิตาเลียนคาสเตลโลเบลลาจิโออะไรสักอย่างครับ มาต่อที่ร้านมุมอร่อยครับ ตรงนี้มาเดินดูบรรยากาศแล้วกันครับ คงไม่เข้าไปดูหรอกว่าร้านอาหารก็มีอะไรเมนูเด็ดอร่อยนะครับ ไม่ได้รู้ตรงนั้นนะครับ ห้ามถ่ายพรีเวดดิ้งกิจกรรมการค้า โอ้ เป็นบึงน้ำครับตรงนี้เหมือน อยู่ในบริเวณเดียวกับไร่องุ่นซิลเวอร์เลคนะครับ สวยอยู่นะ ภูเขา ด้านนี้ก็จะเป็นร้านอาหารมุมอร่อยนะครับ แดดแรงเหลือเกิน ลุงจะเป็นลมละ มุมนี้ก็จะเป็นเขาชีจันทร์ครับ มองออกไปด้านนี้ติดถนนนะครับ เขาชีจันทร์ นี่เป็น ลานจอดรถครับ แดดแรงนะครับ แต่ก็มีคนมาถ่ายรูป ลุงคนหนึ่งล่ะ ร้านมุมอร่อยเขาชีจันทร์นะครับ แดดอย่างแรง ต้องเปิดท้ายรถเลยครับ เปิดท้ายขายขำแล้วครับ ไม่ไหวแดดแรง ร้อนจริงๆ มุมอร่อยเขาชีจันทร์ครับ จอด หลบใต้ตรงนี้ ใส่เงาตรงนี้หน่อย ช่วยได้ไหมมีลมพัดก็ยังค่อยยังชั่วหน่อยครับ ไม่ร้อนมาก โอ้โห วันนี้ บ่ายโมงครึ่งครับ น้าเดชเริ่มจะเกรียมแล้วครับ เจอแดดมาสองสามวันติดๆเลย ใส่ใต้ต้นไม้หน่อยนะ ร้านมุมอร่อยที่เขาชีจันทร์ครับวันนี้ ลมแรงอยู่ครับ ก็พอได้อยู่พอได้อยู่นะ อยู่ใต้ต้นไม้เนี่ย อย่างนั้นแล้วเป็นลมแดดแน่ๆเลย ใครจะถ่ายรูปถ่ายแล้วก็ถ่ายไป ณเดชน์ไม่ไหวแล้วครับณเดชน์เปิดท้ายขายขำแล้วครับตอนนี้ ใบไม้ปลิวก็รถเต็มเลย โอ้โห แดดเป็นแดดจริงๆ ไม่มีอะไรปนเลยครับ ขอเปิดท้ายขายขำแล้วกันครับ ถ่ายบรรยากาศ ไม่ไหวแล้วครับ แดด ค่ำๆ น่าจะอากาศดีนะครับ บรรยากาศน่าจะดี ถ้าฝนตกมาสักหน่อยแล้วคงแจ่มเลย แดดอย่างนี้ไม่ไหวครับ โซนบึงน้ำโซนโซนปราสาททางด้านโน้นนะครับ แก๊งเวสป้ามาขี่อยู่นะครับ แดดร้อนๆแบบนี้ แก๊งเวสป้า ยาวไปยาวไปวันนี้ บริเวณโดยรอบนะครับ ด้านนี้ก็จะกำลังก่อสร้างเป็นปราสาทตรงบึงน้ำ ร้านมุมอร่อยเขาชีจันทร์อยู่ตรงบริเวณเดียวกับ ไร่องุ่น ซิลเวอร์เลคนะครับ อยู่ในบริเวณเดียวกันกับไร่องุ่นซิลเวอร์เลค ด้านนี้คือเขาชีจันทร์ครับ มองออกนอกรั้วไปก็จะเป็นเขาชีจันทร์ครับ มุมนี้ก็อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ เขาชีจันทร์ ด้านข้าง กำลังก่อสร้างอยู่ครับ ทำเหมือนโคลิเซียม เป็นบึงน้ำนะครับ ด้านโน้นก็เป็นร้านอาหารมุมอร่อยอยู่ตรงโน้น ถ่ายวิดีโอ ถ่ายรูป ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆชมแล้วกันครับผม วันอาทิตย์นะครับ กิจกรรมหลังจาก ไปที่สวนนงนุชมานะครับผม ไปสวนนงนุชเสร็จแล้วก็มาต่อที่ ร้าน อาหารอิตาเลียน อะไรสักอย่างนี่ครับ คาสเตลโลเบลลาจิโอ อะไรสักอย่างครับ แล้วเราก็มาต่อที่ร้าน มุมอร่อยตรงนี้นะครับ หาร่มๆไม่มีแล้วครับ แดดทั้งนั้นวันนี้ คงไม่รู้หรอกว่ามีเมนูอะไรเด็ดนะครับ <laughs> ไม่ได้รู้เรื่องตรงนั้น แค่ถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันเป็นประมาณไหนนะครับ อยู่บริเวณเดียวกับไร่องุ่นซิลเวอร์เลคนะครับ หลัง เขาชีจันทร์นะครับ อยู่บริเวณเดียวกันเลยกับ ไร่องุ่นซิลเวอร์เลคครับ โอเคนะครับผม เข้าร่มครับ สตาร์ทรถเปิดแอร์รอแล้วครับไม่ไหว ลุงวิววิวจะเป็นลมละ เหมือนจะเป็นลมแล้วครับตอนนี้ แดดมันแรงมาก แดดตอนเที่ยงตอนบ่ายโมง สตาร์ทรถเปิดแอร์แล้วกันครับ โอเคนะครับผมเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ